มาอัปเดตโมเมนต์ของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ เป็นโมเมนต์ในระหว่างที่ลิซ่านั้นทำอาหารเสร็จไลฟ์ bubble ตอนเย็นที่ผ่านมานั่นเอง กับการทำซุปที่จะทำทานกันในช่วงปีใหม่ลิซ่าก็ชวนลิลลี่ทุกคนมาทำซุปเค้กข้าวกิน และแน่นอนนะครับทำเสร็จก็ต้องมีการชิมให้กับเหล่าลิลลี่ได้ดู ได้รู้ว่ารสชาติมันอร่อยมากขนาดไหน และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้อินเตอร์นั้น culture shock นะครับ เพราะว่าเขาเห็นลิซ่ากำลังตักน้ำซุปเข้าปากปุ๊บ ด้วยความที่มันเพิ่งตักออกมาจากเตาแบบสดๆร้อนๆ ใหม่ๆ ควันกรุ่นขึ้นมาอยู่เลยลิซ่าซดซุปเข้าไปปุ๊บ ถึงกับร้อนแล้วก็พยายามเป่าลมพยายามพัดปาก feel แบบว่าของร้อนอยู่ในปากเราก็ต้องทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุด ปกติแล้วอินเตอร์อาจจะคุ้นชินว่าถ้าหากเรากินของร้อนเกินไป อาจจะต้องคายออกมาเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดอันตรายไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นในช่องปาก แต่คนไทยของเราการคายอาหารถือว่าเป็นเรื่องที่หยามเกียรติมากๆ ถึงแม้ว่าอาหารชิ้นนั้นจะร้อนมากขนาดไหนก็ตาม การคายออกมาถือว่าเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีตัวเอง แน่นอนสิ่งที่ลิซ่าทำก็คือ เดินวนไปเดินวนไปเพื่อที่เอาลมนั้นตีเข้าปากตัวเอง เพื่อให้น้ำซุปในปากนั้น เย็นลงนั่นเอง อินเตอร์เห็นปุ๊บอินเตอร์ตกใจ นึกว่าลิซ่ากระวนกระวาย เพราะว่าร้อนในปาก แต่ที่ไหนได้มันเป็นเคล็ดลับเฉพาะตัวสำหรับชาวไทยเท่านั้น อินเตอร์เขาตกใจแต่ก็ยังมีลิลลี่ที่รู้นะครับลิลลี่ไทยเราออกไปอธิบายเหมือนกันว่า นั่นเป็นสิ่งที่ทำและควรทำมากที่สุดถ้าหากว่าได้ทานอาหารเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเทศไทย การคายอาหารถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียมารยาทบนโต๊ะอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลิซ่าทำถือว่าเป็นการดำรงเกียรติตัวเอง ตอนแรกที่เราเห็นประเด็นนี้ในออนไลน์นะครับ เราก็ตกใจเหมือนกันว่า เออทำไมเขาตกใจอะไรเขากลัวอะไรกันหรอ ก็ลิซ่าทานน้ำซุปแล้วมันร้อนแค่นั้นเอง แต่พอดูไปดูมา อ๋อ บ้านเขาอาจจะไม่ได้ชินกับวัฒนธรรม หรือว่าการกระทำแบบนี้ของชาวเอเชียมากนัก ก็เลยตกใจ กลัวว่าลิซ่าจะเกิดอันตราย กลัวว่าน้ำซุปที่ร้อนๆจะลวกลิ้นน้องนั่นเอง ก็เป็นโมเมนต์โกโก้น่ารักน่ารักนะครับที่ลิซ่าทำโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ว่าอินเตอร์นั้นแตกตื่นมากเลยว่ากลัวลิซ่าน้ำซุปลวกปาก เป็นการมาไลฟ์ bubble สั้นๆ ครึ่งชั่วโมงของลิซ่าแต่ทำให้ลิลลี่นั้นใจฟูเริ่มต้นรับปีใหม่ได้ดีมากๆนะครับ เสียดาย ช่วงธันวาที่ผ่านมาลิซ่าน่าจะทำงานหนักจริงๆ น้องเลยไม่มาไลฟ์ไม่ได้มาชวนทุกคนทำอาหาร แต่ว่ามกราลิซ่ามาชวนทุกคนทำซุปเค้กข้าวกันเรียบร้อยแล้ว